ผมบอกเลยว่าเนี่ยขึ้นหลักเจ็ดล้านได้มั้งเนี่ยดูกันฮะ เจ็ดล้านแปดเห็นไหม damage ห่างกันเยอะหรือเปล่าโคตรเยอะเลย ยิ่งมันเลือดเต็มมันยิ่งแรงเว้ยพิกโกโร่อะนะ เลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิงแรงแน่นอนสิบล้าน พระเจ้าช่วยเดี๋ยวก่อน ก็รู้ว่าแรงแต่ไม่คิดจะแรงขนาดนี้เดี๋ยวก่อน เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิป รีวิวตัวละครของ Lr Goku and Piccolo จากภาคไซย่าซาก้านั่นเองนะครับผมไม่ว่าตัวละครนี้เนี่ยผมจะไม่ได้แต่ผมก็จะหาทางวิธีในการที่จะทำคลิปมันให้ได้ไม่ว่ามันจะยากเย็นขนาดไหนมันจะมีเงื่อนไขในการเล่นยังไงมันก็ต้องยืมเพื่อนเล่นแล้วมันเล่นยากหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ผมจะอยู่ตรงนี้อยู่เพื่อพวกคุณเพื่อการทำคลิปยืมเพื่อนรีวิวนั่นเองนะ เป็นไงแม่งโคตรหนักแน่นผมบอกเลยว่าเรื่องการยืมเพื่อนเนี่ยผมถนัดมากเลยนะฮะไม่ต้องมีตัวละครของเราเองแต่ว่าเน้นยืมเพื่อนชอบถนัดยืมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องคืนด้วยเหมือนกันเพราะว่าของใครก็ไม่รู้นะครับผมยืมมาก่อน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ตามนั้นนะครับจะมาทำการยืมเพื่อนตัวใหม่เอามาโกพิกให้ดูกันว่าเออมันมีความสามารถทำนองยังไงบ้างนะซึ่งตัวละครที่ผมยืมมาเนี่ยเป็นตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อัพลิงก์มาค่อนข้างจะกลางๆนะครับผมนี่ก็จะมีลิงก์เวลหกถึงเวลห้านะฮะทำไมลิงก์เขาดูไม่ค่อยขึ้นแบบ ไม่ค่อยขึ้นแบบเท่ากันเลยวะมีลิงก์เวลสองมีลิงก์เวลหกอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ลิงก์มันขึ้นแต่ Experience Fighter หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ตามนี้นะครับผมซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำการแปลความสามารถเลยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องอะไรมากแล้วเนาะ ก็ความสามารถผู้นำเนี่ยนะครับ สองคนนี้นะตัวละครตัวนี้จะนำให้กับ cat ใหม่เลยก็คือ cat ไซย่าซาก้านำไซย่าซาก้ากับ Battle of Wish นะครับคีบวกสี่ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนว่าเป็นผู้นำ Lr เหรียญเหลืองเนี่ยมันนำเปอร์เซ็นต์ได้ไม่มากเท่า Lr เหรียญแดงอยู่แล้วนะครับผมเอ่อถ้าไม้ตายของตัวนี้นะครับไม้ตายเล็กเป็นการ stack damage นะครับผม ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนถ้าไม้ตายใหญ่ของตัวนี้เป็นการเพิ่ม defense แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับผมไม่สามารถ stack ได้นะก็จะเพิ่มแค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับผมอ่า ส่วนความสามารถ passive ในร่างแรกก่อนนะยังไม่ได้ exchange เป็น Piccolo ตัวเดียวนะครับผมเป็นร่างโกคู Piccolo ก่อนนะครับร่างนี้ก็จะมี เอ ที เค Defense ให้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นพร้อมกับบวก Defense ให้อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมี เอช พี ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าคือขอให้เน้น เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนแบบช่วงเปิด turn อะไรเงี้ยได้ Defense บวกไปเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเอาง่ายๆตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ว่ามี Defense ตัวเลข Defense ตั้งต้นให้สูงมากๆเลยนะฮะเพราะมันให้มาแบบหนำใจมากในแง่ของการแบบบวก Defense นะครับ แล้วก็จะมีการบวกคิบวกห้านะฮะพร้อมกับ เอ ที เค อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ด All Attack ด้วยเป็นจำนวนห้า turn แรกนะครับห้า turn แรกที่โผล่ออกมาเนี่ยมันจะทั้งได้ไม้ตายง่ายมากๆมีติดการ์ดมาให้แบบห้า turn แล้วก็ damage อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือจะแรงขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะก็เป็นช่วงเวลาแห่งความเก่งภายในแค่ห้า turn แรกเท่านั้นนะครับผมจบปุ๊บก็คือหมด passive ทั้งหมดนี้เลยทั้งการบวกคิทั้งการบวก damage แล้วก็เรื่องของการการ์ดด้วยนะฮะดังนั้นก็พยายามไปใช้ห้า turn ตรงนี้ให้คุ้มค่าหน่อยละกันนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยตัวละครนี้นะจะทำการโจมตีไม้ตายเบิ้ลเพิ่มแน่นอนนะครับเมื่อโดนโจมตีในช่องแรกมาก่อน คือเราต้องพยายามไปโดนตีดักหน้ามาในช่องแรกก็เหมือนกับไอ้ passive ของฟรีเซอร์ฟ้าเวอร์ไวที่ว่าโดนตีดักหน้าปุ๊บเราเนี่ยจะได้ความสามารถในการการันตีตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น passive ทำนองเดียวกันที่ว่าต้องไปโดนตีดักหน้าก่อนนะจะเป็นตีดักหน้าไม้ตายหรือว่าตีธรรมดาใส่มาก็ได้นะอันนี้ไม่นะว่าจะเป็นอะไรนะคือขอแค่ตีดักหน้ามาก็พอแล้วนะครับผมอืมก็ต่อไปเนี่ยมันจะบวก damage เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมันทำการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่สุดท้ายแล้วนะนี่สุดท้ายแล้วสุดท้ายก็คือมันจะทำการบวก damage อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราทำการกด Active Skill หรือว่าได้คิที่ ยี่สิบสี่ คินะครับก็คือได้คิไม้ตายล้นเต็มหลอดเลยมันจะทำการได้ damage ได้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในแต่ละครนี้ก็คือพยายามเก็บไม้ตายใหญ่ ยี่สิบสี่ คิให้ได้ก็จะดีมากๆในแง่ damage เพราะว่ามันจะแรงขึ้นมาแบบเยอะแบบเห็นได้ชัดเลยนะระหว่างคิไม่เต็มกับคิเต็ม ยี่สิบสี่ คิอ่ะนะผมไปลองเล่นมาเกมหนึ่งอ่ะเห็นผลชัดมากว่า damage ระหว่างแบบทำคิเต็มหลอดกับไม่เต็มหลอดเนี่ยมันห่างเท่าไหร่ห่างเยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็พยายามให้มันได้กินบอลให้มันได้ไม้ตายเต็มหลอดและการตรงนี้สำคัญนะครับนะต่อไปนะครับความสามารถ Active เงื่อนไขในการกด Active Skill ของตัวละครนี้ก็คือต้องโดนโจมตีไปก่อนเจ็ดครั้งนะครับในการต่อสู้โดนรับตีนเจ็ดครั้งหรือมากกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะหรือหากว่าไม่ใช่ในเงื่อนไขอันนี้อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเราต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากผ่านระยะเวลาไปแล้วสี่ turn มันจะมีอยู่สองเงื่อนไขในการใช้งานคือโดนเตะมาก่อนโดนตีอะไรมาก่อนครบเจ็ดครั้งหรือว่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่านไปสี่ turn นะก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างเช่นกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมอะไรอย่างนี้พอกดใช้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการให้พิกโกโร่ของเรานะที่มันชาร์จอยู่ด้านหลังโกคูตรงนี้เนี่ยนะชาร์จพลังเนี่ยลำแสงอสูรของเขาเนี่ยจะทำการเหมือนในอนิเมะเลยครับคือโกคูไปล็อกแล้วก็พิกโกโร่ทำการจัดการแบบว่า พิกโกโร่จ้องจะเล่นคุณอยู่ ก็คือตามเนื้อเรื่องอ่ะมันทำการใช้ลำแสงอสูรใส่โกคูทะลุตัวไปเลยนะครับ ก็เป็นการโจมตีใส่แบบ damage active นะ เหมือนการกดโจมตีได้แบบฟรีๆหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการเพิ่ม damage แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตี ultimate damage แล้วก็จะทำการไอ้นั่นด้วย เขาเรียกว่าอะไร Disable Enemy Action นะก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถออก action อะไรได้ เวลามันกด Active ยิงนะครับผม และในระหว่างเดียวกันเนี่ยโกคูตายแล้วก็จะกลายเป็นว่า Piccolo เนี่ยเหลือแค่ตัวละครตัวเดียวแล้วก็จะกลายเป็น Piccolo ร่างนี้นะครับผม นะคือกด Active เนี่ยนอกจากที่ว่ามันจะทำการยิง damage ฟรีๆแล้วเนี่ยมันยังสามารถ Exchange Piccolo ในระยะเวลาเดียวกันได้ด้วยนะครับผมมันจะแปลงให้อัตโนมัติเลยในการเป็น Piccolo ตัวนี้นะครับซึ่ง พอเป็น Piccolo เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเรื่องของ Passive Skill ใหม่แล้วก็เรื่องของ ท่าไม้ตายเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับ เป็น Piccolo นะฮะท่าไม้ตายของมันนะครับไม้ตายเล็กจะเปลี่ยนจากการ stack damage เป็นการ stack defense แทนแล้วก็ไม้ตายใหญ่ของ Piccolo บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์เด่นสำคัญมากของพี่แกก็คือ เพิ่ม damage Massively Raising เอ ที เค หนึ่ง turn นะครับมันหมายความว่าเพิ่ม damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะในร่าง Piccolo ร่างนี้เวลาตีท่าไม้ตายใหญ่ ดังนั้น Piccolo เนี่ยตีไม้ตายใหญ่แม่งโคตรแรงแบบผมกล้าการันตีเลยว่าแม่งน่าจะขึ้นหลักเจ็ดล้านแปดล้านสบายมากๆนะครับผมขนาดสิบห้าล้านน่ะผมยังเห็นมาแล้วเลย <laughs> มันจะขึ้นหลักแปดล้านเก้าล้านไม่ได้ยังไงครับผมขึ้นได้แน่นอนเพราะว่า มันบวกจากไม้ตายเนี่ยแค่จากไม้ตายนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมคือแบบ ระเบิดอะ คือแบบ Piccolo เตรียมแบบเตรียมเซตหย่อแล้วอะคือเตรียมจ้องจะเล่นอยู่แล้วนะครับผมแบบชาร์จพลังมาแต่ไกลแล้วอะนะฮะ ซึ่ง passive Piccolo นะก็เป็นการ heal เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเริ่ม turn ซึ่งเป็นการ heal ทุก turn เลยนะเออยิ่งผ่านไปเท่าไหร่ยิ่งกลับมาก็ยิ่ง heal ขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็เป็นตัวละครที่ heal ได้ในเวลาเดียวกันอันนี้แอบดีเหมือนกันนะครับผมนะ แล้วก็จะมีคีบวกสามพร้อมกับ เอ ที เค Defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้น แล้วก็จะได้คีบวกสามอีกทีนึงแล้วก็ Defense อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ Piccolo ทำการเก็บบอลสามลูกหรือมากกว่า เออคือเก็บบอลสามลูกมากกว่า Defense เด้งได้คีเด้งอีกด้วยนะครับคือจะได้ไม้ตายใหญ่ง่ายมากถ้าคุณเก็บบอลสามลูกหรือมากกว่าได้แล้วเนี่ยจะได้โบนัสคีอีกสามคีด้วยเหมือนกันนะเออนะครับแล้วก็จะมี damage บวกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีไม้ตายใหญ่นะครับนะ แล้วก็หากว่าเมื่อคุณมีเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือเท่ากับเนี่ย เวลาคุณตีไม้ตายใหญ่เนี่ยนะมันจะบวก เอ ที เค อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งงไหมก็คือเวลาคุณตีไม้ตายใหญ่นะครับ ถ้าคุณเลือดต่ำกว่าห้าสิบมันจะได้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณได้เลือดมากกว่าห้าสิบเวลาตีไม้ตายเนี่ยไม้ตายใหญ่เลยอ่ะมันจะได้ เอ ที เค จาก passive รวมแล้วอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยเออ งงปะ คือเอาให้ดีก็คือพิกโกโร่เนี่ยพยายามตีไม้ตายใหญ่ให้ได้ตอนที่มันเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้จะแรงแบบแรงระเบิดโลกมากๆนะครับผมส่วนต่อไปสุดท้ายแล้วสำหรับ passive ของพิกโกโร่ตัวนี้นั่นก็คือทำการ ปลดการโจมตีของศัตรูนะปลด action เนี่ยก็คือคล้ายๆกับไอ้มันคือ passive ของเจ็ดปีก็คือทำการยกเลิกการกระทำของศัตรูได้หนึ่งครั้งใน turn นั้นนะครับผมอืมเมื่อมันทำการเรียกไงพิกโกโร่ทำการเก็บลูกแก้วครบยี่สิบสี่คิก็คือคิเต็มหลอดเนี่ยนะเมื่อคิพิกโกโร่เต็มหลอดแล้วทำการโจมตีเนี่ยมันก็จะทำการแบบ ยกเลิกนะครับการกระทำของศัตรูเช่นการโจมตีสารามาหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยยกเลิกไปครับหนึ่งช่องนะ <coughs> โอ้ยไอเลยกูพูดเยอะเกินนะฮะ ยกเลิก action หนึ่งครั้งอะแหละเอาง่ายๆนะครับถ้าใครไม่ get ก็ไปดูคลิปเจ็ดปีได้นะเป็น passive ที่มันมาครั้งแรกตอนเจ็ดปีแหละตัวละครฉลองเจ็ดปีเป็นตัวละครแรกที่สามารถทำไอ้ passive แบบนี้ได้ก็คือยกเลิก action นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้สำหรับความสามารถของตัวละครนี้นะครับก็ค่อนข้างจะยาวหน่อยเพราะว่ามีสองร่างเนี่ยจะมี active ด้วยมีไม้ตายด้วยคือมันต้องพูดยาวนะฮะผมนะ ส่วนต่อไปเรื่องของ cat ที่มีให้อยู่เนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ ถ้าน้อยอ่ะดีแล้วเพราะถ้า cat มันเยอะด้วยเนี่ย มันเก่งกว่าเจ็ดปีแน่นอนผมบอกเลย <laughs> นะเพราะถ้า cat มันเยอะนะตัวนี้แม่งโคตรเก่งนะ cat น้อยก็ถือว่าโอเคให้อภัยได้ครับมันเก่งเกินไปผมเข้าใจได้มันเก่งเกินไปจริงๆเดี๋ยวมาลองดูว่ามันเก่งยังไงนะกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับในทีมของ Battle of Wish นะครับผมนะ ส่วนเรื่องเรื่องของการอัพเส้นทางว่าจะถามว่าจะอัพอะไรนำผมบอกเลยว่าควรจะอัพคินำนะครับผมเพื่อ damage แบบระเบิดระเบ้อนะยังไงก็ต้องคินะเพราะว่าตัวนี้ร่างต้นก็มีเบิ้ลให้อยู่แล้วนะครับที่มันขาดคือขาดเรื่องของการอัตราในการตี critical เพราะว่าทั้งสองร่างเนี่ย ไม่มีอัตราคิให้เลยนะครับผม บวกกับว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครสีเหลืองด้วยมันไม่ได้มีแบบโอกาสคิมาให้จากกระดานเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าคุณได้ปลดเส้นทางเพิ่มหรือว่าเป็นไปได้ อยากจะสามารถใส่ skill off อะไรเงี้ยก็หา skill off มันเป็นอัตรา critical ให้เขาซะจะคุ้มทุนมากกว่านะครับผมโอเคมา เราเปิดมาเจอเลยเนาะไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายไปครับ ลิงก์กับสิบเจ็ดกับฟรีเซอร์เลยครับเป็นคู่ลิงก์ที่พอได้อยู่เหมือนกันนะตามนี้ได้แชร์ลิงก์อยู่ประมาณหก ไม่ใช่หกสี่ห้าลิงก์เออ นะฮะ defense ตั้งต้น สองแสนหนึ่ง นะครับเห็นไหมคือมันจะมี defense ตั้งต้นมาให้เยอะมากเพราะว่ามันบวก defense เปอร์เซ็นต์เยอะไงคือถ้าคุณเล่นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย defense มันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเคได้ไม้ตายใหญ่เนาะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการตีไม้ตายแบบยี่สิบสี่คินะก็จะทำให้ damage เนี่ยไม่ได้เต็มที่มาก จัดปะ ซึ่งใน turn นี้เราโดนโกคูตีมาก่อนดักหน้านะทำให้มันสามารถการันตีตีเบิ้ลไม้ตายเพิ่มได้เลยใน turn นี้นะครับ damage สี่ล้านสองนะครับผมอืม แรงนะคืออย่าลืมว่ามันจะ stack damage เรื่อยๆนะครับ เมื่อคุณทำการติดเบิ้ลไม้ตายเล็กนะนะอืม แต่ว่าคือผมจะบอกอย่างหนึ่งที่ว่าตัวละครเนี้ยมันแปลกอย่างหนึ่งที่ว่า ไม้ตายเล็กมันอะ เมื่อกี้คุณสังเกตไหมว่าไอ เวลามันขึ้นหน้าจอ damage มา ตัวเลข damage ช่องตัวเลข damage ของตัวละครไอพิโกคูพิกโลใหม่เนี่ย มันขึ้นมาตรงกลางเว้ยเออ คือมันถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเบโต้เนี่ยมันจะขึ้นมาทางข้างบนใช่ไหมแบบข้างบนทางซ้ายอ่ะแต่เมื่อกี้มันขึ้นมาทางซ้ายตรงกลางเลย <laughs> ซึ่งถือว่าแปลกมากเพราะว่าตัวละครในเกมส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ คืออาการแบบเป็นน้อยคนมาก เรียกได้ว่ามันคืออะไรไม่รู้เหมือนกันคือเกมเขาแบบจงใจหรือว่าผิดพลาดอะไรหรือเปล่าที่ว่าทำไมไอโตโกคูพิกโลเนี่ย มันไปมันไปทำช่องไม้ตายตรงกลางซะงั้นเลย คือแปลกแบบแปลกมากๆอันนี้ผมแค่สงสัยเฉยๆว่ามันคืออะไรนะฮะเอออันนี้ก็งงเหมือนกันว่ามันยังไงนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดีนะเป็นเสน่ห์เท่ดีฮะ ไม่มีใครเหมือนดีโคตร unique รอบนี้ก็คล้ายๆเดิมแหละครับผมคือถ้าเป็นในแง่ defense เนี่ยมันจะเท่าเดิมเลยประมาณหลัก สองแสน คือถ้าคุณอยากให้ defense มันเพิ่มเนี่ยต้องเป็นร่าง Piccolo ก่อนถึงสามารถให้ defense มันเพิ่มจากการ stack ไม้ตายได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ร่างโกคูพิกโกโร่อ่ะมันก็ถึกอยู่แล้วเพราะว่ามันมีการ์ดมาให้ห้า turn แรก ภายในช่วงเวลาห้า turn แรกอะนะคือมันถึกมากๆเลยแล้วเหมาะกับการที่ว่าให้มันเนี่ยไปยืนแทงช่องแรกด้วยเพราะว่าถ้าเล่นช่องแรกเนี่ย มันจะได้ทั้งเรื่องการแทงที่มีประสิทธิภาพไม่พอเนี่ยยังสามารถ ทำให้ตัวละครมันเองอ่ะได้ passive แบบเต็มที่ด้วยก็คือ passive ในการโดนตีจากหน้ามาช่องแรกใช่ไหมเออก็จะได้นั่นอีกก็จะได้เรื่องของการการันตีตีเบิร์ดไม้ตายเพิ่มด้วยนะครับผม มันก็เลยเป็นการเล่นที่แบบว่าควรจะให้มันไปเล่นช่องแรกถูกแล้วสำหรับตัวละครไอ้โกคูพิกโลร่างต้นร่างนี้ก่อน นะฮะ ซึ่งรอบนี้เนี่ย ผมจะโชว์ให้ดูว่าระหว่างคิเต็มยี่สิบสี่คิกับคิไม่เต็มเนี่ย damage มันห่างขนาดไหน อย่าลืมนะครับว่าอะไรครับคือถ้าเกิดว่าตัวละครนี้ร่างต้นเนี่ยมันได้คิเต็มยี่สิบสี่คิ มันจะได้ damage เพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ผมบอกเลยว่าเนี่ยขึ้นหลักเจ็ดล้านได้มั้งเนี่ยดูกันฮะ เจ็ดล้านแปดเห็นไหม damage ห่างกันเยอะหรือเปล่าโคตรเยอะเลย นะแล้วผมขอย้ำว่านี่คือตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การันตีเบิ้ลสี่ล้านห้าคุณดูสิ มันการันตีเบิ้ลไม้ตายคือมันการันตีไม้ตายแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณโดนตีดักหน้ามาก่อนอ่ะคือแม่งแบบโคตรตึงอ่ะ <laughs> แม่งโคตรแบบ โคตรร้ายกาจนะตึงมากๆแบบว่า damage มันหนำใจจริงๆถ้าอยากให้หนำใจกว่านี้คุณต้องเปิดเส้นทางอัพ critical นำเว้ยแม่งจะโคตรแบบโอ้โหระเบิดด่านแน่นอนครับผมตัวนี้นะ รอบนี้เหมือนผมว่าเหมือนว่าผมจะไม่ได้ไม้ตายยี่สิบสี่คินะซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ นี่ได้อยู่เหมือนกันแหละนะพอได้อยู่ ไม่ถึงยี่สิบสี่คิแต่ว่าเกือบถึงเฉยๆนะ defense สองแสนหนึ่งเนาะฮะ ให้ไปคูหางฟ้าเก็บบอลซับไปอืม damage แล้วเท่าไหร่มาลองดูกันนะรอบนี้ น่าจะประมาณห้าล้าน M ห้าล้านแปดอะไรอย่างเงี้ย ห้าล้านหกอืม เมื่อกี้ผมพูดผิดนะห้าล้าน M ก็คือห้าร้อยล้านจะบ้าหรือเปล่า ห้า M ถูกแล้ว นะฮะอืม ประมาณนี้ นะคือถ้าเมื่อกี้เราเก็บลูกแก้วครบยี่สิบสี่คีอ่ะมันจะดีดประมาณเป็นหลักแปดล้านเลยมั้ง เพราะว่ามันแรงจากการ stack damage ด้วยไงมันก็เลยจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะแต่ต้องเข้าใจว่ามันจะ stack จากไม้ตายเล็กเท่านั้นนะครับคือไม้ตายใหญ่ไม่ stack damage นะให้จำไว้นะครับ ดังนั้นเวลาตีไม้ตายเนี่ยก็ต้องแบบ ให้มันเผื่อได้ตีไม้ตายเล็กด้วย ถ้าตีไม้ตายใหญ่แล้วมันจบอย่างเดียวคือก็ damage ไม่แรงเพิ่มนะเออมันจะไม่แรงมันจะไม่แรงขึ้นนะครับผมให้จำไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวบางทีแม่งตีแต่ไม้ตายใหญ่แล้วแม่งศัตรูแม่งตายเร็วเกินอย่างเงี้ย อด stack damage เลยนะคืออดได้ damage ฟรีๆเลยนะครับก็จะทำให้มันเก่งช้าขึ้นด้วยในแง่ damage อย่างงี้เวลาเล่นก็พยายามบริหารไม้ตายกันดีๆแล้วกันนะ คือคุณอาจจะยอมแบบว่าให้มัน ตีไม้ตายเล็กไปเลยสองครั้งก็ได้อะแบบว่า ตั้งใจให้มันไม่ได้ไม้ตายใหญ่อะไรเงี้ย นะแต่ว่าผมคิดว่า ถ้ามันทำไม้ตายใหญ่ได้แบบยี่สิบสี่คินะก็ต้องทำนะครับเพราะว่ามันมันคุ้มกว่าอยู่แล้ว มัน damage ดีดไปไกลมากเวลาตียี่สิบสี่คินะครับ ตอนนี้ผมหมด passive ห้า turn นะไอ้ passive ในการการ์ดหรือว่าบวกคิบวก damage อะไรอ่ะ ตอนนี้คือเราต้องพยายามให้มัน คือเนื่องจากว่ามันยังกด active ไม่ได้ใน turn นี้เนี่ยผมก็ต้องพยายามให้มันโจมตีไม้ตายเล็กเพื่อ stack damage ไปก่อนนะครับให้กับร่างพิโกโร่นะ ร่างพิโกโร่จะได้ตีแรงขึ้นนะครับผมนี่ และเป็นการตีไม้ตายเล็กสองครั้งเลยซึ่งถือว่าดีนะ เราจะสามารถได้ damage ขึ้นได้จากการตีไม้ตายเล็กเท่านั้นนะครับไม้ตายใหญ่ไม่นับนะอันนี้ให้จำไว้เลยจริงๆนั่นแหละ ทีนี้ก็ พิกโกโร่ของเรานะป่าพิกโกโร่คุณลุงพิกโกโร่ของเราจะแรงขึ้นสองทีละจากการตีไม้ตายเล็กของร่างต้นของมัน นะ ก็เหลือแค่ตอนนี้เหลือทางแค่ว่าต้องให้มันกด active ให้ได้ก่อน ซึ่งเงื่อนไข active ก็ต้องแบบมีอยู่สองเงื่อนไขอ่ะ โดนตีเจ็ดครั้งกับที่ว่าอะไรนะเอ่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะมาทำให้ได้กันซึ่งไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าทำได้ปะเนี่ย ต้องเลือดต่ำก่อน เอ่อ <laughs> ต้องเลือดต่ำก่อนเหรออืม ขอแบบขอให้โดนไม้ตายมาแรงๆแล้วกันแบบโกคูสามไม้ตายใส่มาดิแบบขอแบบแรงๆได้ไหมให้มันเจ็บๆหน่อยอะนะไม้ตายมาเลยไม้ตายมาเลยไม่ต้องไม่ต้องกักแล้วนะจริง อยากเจ็บตัวว่ะ นะอยากกด active ว่ะนะ โอเคเรียกตีเรียบร้อยนะฮะอยากปากแตกว่ะโกคูจัดมาสิเรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จลุล่วงทีนี้ก็จะได้แปลงร่างแล้วนะจะได้กด active Piccolo และไม่ใช่แปลงร่าง ชอบติดปากก็แปลงร่างของผมอะ ซึ่งการกด Active ของ Lr Go Pick ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม damage เยอะมากๆนะครับอย่าลืมว่า Passive บวก เอ ที เค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนหลังสุดอะ มันจะบวกได้ก็ต่อเมื่อคุณทำการเก็บคียี่สิบสี่คีหรือว่ากด Active Skill ดังนั้นเวลากด Active นะครับมันจะแรงมากๆเลยเป็นการโจมตีที่แรงมากๆเรียกได้ว่าเป็น The Best มากังโกซัปโปครับผม มาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ทำมันสี่พิกโกโร่ตอนนี้แหละ Special Beam Cannon เป็นไง กูจ้องจะเล่นมึงมานานแล้วแหละโกคู เป็นรูไปซะ เรียบร้อย นี่ damage สี่ล้านแปดนะถือว่าแรงนะถือว่าแรงถือว่ามันเข้าแรงมากนะครับ โอ้เบโต้สามปีนี่ฟิวชั่นเลยทีเดียวเจ๋งฮะ มาครับร่าง Piccolo เรามาแล้วนะ แต่ต้องบอกว่าร่าง Piccolo เนี่ยตอนมันเปิดมารอบแรกอะ่ะ มันยังไม่สามารถ stack defense ได้ไงอย่างนั้นเนี่ย defense ของมันจะน้อยมากๆอันนี้ให้ระวังไว้คือตอนเป็น Piccolo ร่างต้นมาเนี่ย ตอนที่คุณเพิ่งลงมาเลยเป็น Piccolo เนี่ยมันจะมีข้อเสียนี่แหละที่ว่าเออ defense ของมันน่ะจะยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องการเวลาในการ stack ก่อนในการโจมตีแม้ตาเรียกของ Piccolo ก่อนน่ะให้มันแบบ ค่อยๆถึกขึ้นมาหน่อยนึงไม่ใช่ว่าเปิดมาจะถึกขึ้นเลยและอีกอย่างคือ Piccolo เนี่ยไม่ได้มีกาบมาให้เหมือนกับโกคู Piccolo ร่างต้นด้วยดังนั้นเนี่ย อันตรายตรงนี้แหละส่วนหนึ่งนะครับให้ระวังไว้ตรงนี้นะฮะอืม โอเค ไปคูฮังไปตรงนี้ก่อน Piccolo ของเราโอ้ไม้ตายยี่สิบสี่คิเลยฮะอ่ายิ่งฟินเลย จริงๆเนี่ยเก็บบอลสามลูกนี้เนี่ยก็ได้ไม้ตายก็ได้คิเพิ่มอีกสามคิด้วยนะจาก passive อย่าลืมนะว่าเวลามันเก็บบอลสามลูกเนี่ย มันได้ defense เพิ่มแล้วก็คิเพิ่มไงเออ defense ก็แสนห้าโอ้อุ้ยเมื่อกี้จากเก้าหมื่นนี่มาแสนห้าเลยฮะเยอะนะฮะผมอืม แสนห้า defense พอ stack สักทีสองทีก็ยังสองแสนได้สบายอยู่นะลิงก์ก็ทำงานอยู่ อ่าสี่ลิงก์นะครับมาลองดูนะครับ Piccolo ของเรานะครับผมว่าจะ damage เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ย การยิง ไม้ตายของ Piccolo ตรงนี้จะเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ เรามีทั้งการ support จากไปคูฮัง แล้วเราก็เลือดเต็มด้วย ยิ่งมันเลือดเต็มมันยิ่งแรงเว้ย Piccolo อะนะ เลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิงแรงแน่นอนสิบล้าน พระเจ้าช่วยเดี๋ยวก่อน ก็รู้ว่าแรงแต่ไม่คิดจะแรงขนาดนี้เดี๋ยวก่อน ยกเลิก action ด้วยคุณอย่าลืมนะครับยกเลิก action ด้วย จากที่ว่าตอนแรกลิงยักษ์จะตีใส่ Piccolo มาช่องกลางแต่ตีไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะ Piccolo ยกเลิก action เว้ยเออเอาดิ อย่างตึงอ่ะ ตีสิบล้านใส่เขาไม่พอนี่ยกเลิก action ของเขาอีกด้วยนะโอ้โหมึงจะแสบไปไหนวะเนี่ย แม่งตีสิบล้าน what the fuck <laughs> เฮ้ยมึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนแล้วเราไม่ได้หลีกเต็มที่นะ เรายืมเพื่อนเล่นนะครับ โอเค ไปคูฮังสามารถ support Piccolo ได้นะฮะ defense Piccolo แสนสี่ support เพิ่มอีกปุ๊บโอเค แล้ว Piccolo ได้หลอดนกคังด้วยผู้ชม ถึงแม้อาจจะตีไม่ถึงยี่สิบสี่คิอ่ะแต่ว่าได้หลอดนกคังนะเว้ย มันก็แทบจะแบบว่าอุ้ยกดพลาดเลยมัวแต่พูด มัวแต่พูดอวยไปหน่อยแม่งเอ้ยพลาดไปดอกหนึ่ง แต่ก็คิดว่าน่าจะตีใส่โกคูสี่ของเราเนี่ย อาจถึงคาดได้เลยนะแบบว่า โดนเซตหย่อแล้วอะจริง Piccolo แม่งแบบเล็งเซตหย่อมานานเลยเว้ยขอแบบขอจ้องจะเล่นหน่อยคือขอเล่นหน่อยครับมาเล่นหน่อยสิบสามล้านอื้อหือแม่งโคตรแรง เมื่อกี้ damage ตั้งต้นของเขาคือเก้าล้านเจ็ดเว้ยถ้าเราทำไม่เท่าเดิมคือหลักสิบล้านเทอมที่แล้วอ่ะเออ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะโกคูอาจอาจจะมองเทคในการตีแบบ one shot ได้เลยนะแล้วผมยิ่งบอกเลยว่าถ้าคุณปลดเส้นทางเพิ่มแล้วไปอัพ critical นำเต็มสูบอะบอกเลยว่าถ้า Special Beam Cannon Piccolo ตัวนี้เนี่ยแม่งจะเป็นอะไรที่แบบมีใครหยุดไม่อยู่เลยเว้ยคือมันจะโดนแรงมากมันจะเจ็บแบบเจ็บไปถึงหัวใจอะตัดขั้วหัวใจเลยทีเดียวอะผมบอกเลยการยิงของ Piccolo ตัวเมื่อกี้แม่งแรงชิบหายเลยจริงนะ แรงแบบเวอร์มากก็นะตามนี้นะครับสำหรับตัวละครของ Lr Piccolo Goku ผมทำคลิปมาคลิปเต็มๆที่ผมอัดตอนนี้คือผมอัดมาสามสิบสามนาทีแล้วค่อนข้างจะนานใช้ได้เดี๋ยวจะพยายามตัดให้มันแบบไม่ได้นานมากแล้วกันให้มันกระชับขึ้นนะครับนั่นแหละก็ตามนี้นะใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับผมคือแม่ง จุดอ่อนไม่ค่อยมีแต่ก็มีเหมือนกัน นะไม่ค่อยมีไม่ได้แปลว่าไม่มีนะมีเหมือนกันก็คือตอนที่ว่า Piccolo โผล่มารอบแรกมันจะแบบ มันจะต้องแบบยังไงอะต้องบิวก่อนนิดหน่อยอะคือมันมันยังไม่ถึงทันทีไงเออนะตามนี้นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม บาย